เมื่อสูงค่ะพี่น้องประเทศหลายตกันในวันที่สิบสี่เดือนธันวาคมปีคริสต์ สองหนึ่งสามสามค่ะ เมื่อได้วันดังเดียวค่ะตีมาด้วย ข่าวแม่คง เย่าก็ชนีเว็บ หลายหลายข่าวออกมา ตั้งโพสต์ลาเน ลองว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งคุยออกตีเพียนตึกเงาจริงลอยได้เลียง ข่าวมือว่าได้ตีได้ว่ามาเฮียง เป็นกว่าไรต่างไหล ปีนอกทั้งหลาย กุยการในหัวข้อที่หนึ่ง ตรงตักพี่น้องเฮาคาในในปรันตอนหนึ่งว่าตีเมืองไทย เป็นวันนั้น คนไทยเขาวันกัน ออกกว่าตอดแคบกลางใจ เลิกตั้งตาตีไรมา ลงบองจึง ก็เก่าห้า ก็ใหม่ห้า มือในตีปัน ผู้ มือในตีปัน ป่องใจว่า ก็ไหลเผยแต่ได้มาเป็นผู้อันหู ตีเมืองไทยเนี่ยเฮาค่ะ ตีได้หันปีดาวทั้งหลาย ก็เลยได้เฮาอันอยู่ที่เมืองไทย ตีผู้รองการเมืองตีป่องใจดีเสียไม่เบิ่งอเดมซับเลียงอย่าง กุยกะเปลี่ยนวันลำลองคึกตอนปุ่นดาพี่น้องไทยเขา แต่ได้เรียกลายได้เปลี่ยนมาอาจุยา ปอก็มาปี ก็อยู่ในสี่ปี ก็เก่าปีก็อยู่กว่าไรเที่ยง สี่ปีเหมือนกัน กับนั้นปีน้องทั้งหลาย ลายแค่เข่ง ลายแต่ได้เลิกตั้งแต่ได้ไล่มาตีนางเยก็อ่องปี บิ๊กตู่นั้นก็ประยุทธ์ก็เก่าให้อยากไว้ เหตุสังเลว่าเรื่องนั้นเมืองไทยเบิ่นนี่มี สภา สภาใต้ห้าสภาเหนือห้าสวเนี่ยสองปากห้าสิบ วุฒิเอ่อสส วุฒิสภาพี่น้องทั้งหลาย ป้อเป็นสวเอ่อป้อเป็นสสเนี่ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรป้อเป็นสวเนี่ยวุฒิสภา นะสมาชิกวุฒิสภาพี่น้องคดีหู้ลีเนี่ยอยู่ที่เมืองไทย กุ้ยกะ หลวงบองจึงก่อเก่านั่น เมื่อเจ้าเก่าซิมานานั่นลากเข้ามาอยู่ไว้ในรัฐสภา อันเฮาหาห้องว่าโสว มีไว้สองปากห้าสิบ เมืองไทยวันเมื่อไหร่ก็เก่าที่ปีห้าก็ใหม่ได้อยู่กว่า ปีดอนหลายอันแน่หนาวันกันปักตาเสดด้วย อำใจ ว่าคนไทยเขาเนี่ยการนั่นกุยคนเมืองนอกเขามาด้วยปางลึกตังมือไหน ตีซื้อโยโดกันบอกกะหือก็ดีปีด่านไหน อันกูก็ไว้ใจเล่มตั้งใจนั่น ลงปองจึงก็เก่า เอาสวสองปากห้าสิบสิเลมานั่งไว้ ไปเป้ไปตอดแคบกลางใจเจ้าเก่าว่า อ่องมันอำนั้นก็เป้ไว้สองปากห้าสิบก็ เมื่อได้พ่อเจ้าเก่าเป้อะไรมาห้าสิบก็ก็บอกว่ามีสามปากก็อยู่ในมือ ปุ่งแดกมันภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ ไรก็ห้าสิบห้าสิบเอามาโฮมก็พอเปลี่ยนกว่าสี่ปากเย้า เจ้าในพี่น้องเขาขายอย่าไปลืมว่าสวนั่นเมื่อเหลียว เขาออกไปมีให้เลือก นายกอำนั้นก็ลงมองจริงไล่ ก็ไหน เพื่อไทยก้าวไกลเมื่อในเขาได้ แค่ขิง เขาได้ไล่สิงดังนำดังหลายคุมกันเสด็จตาได้จัดตั้งอาจุยาไล่ห้ามไล่เนี่ย เป็นวันวันหนึ่งเมื่อแน่ลำลองมุนนะพี่น้องไทยได้ตีว่า พี่น้องเขาเจือน เจอเบอร์ไทยกันนี่ก็จ้อมหนัง ฮักก็ไหลเกียกก็ไหลเกียกปาตีไหลเสียไม่มึงเดียมปะ กูก็เลียดเสียวเยอะก็มีดาหูหังเผอหังมันมา เลือกก็ไหลเลือกเผอ ไหลน้ำตอนพอหนีเยอะก็เฮ็ดสร้างห่างปองเอ อ่าลองได้ได้บ่ได้นำอย่างพี่น้องทั้งหลาย เข้ารายการก็ต้องตักพี่น้องครับบ่ได้ตอนหนึ่งนะหัวข้อที่หนึ่งก็เลยว่า เฮาคามาโดยลองว่า มีแผนการดาได้ยืงเงาจริงลอยได้เลียง ว่ายามมาโหลเฮียงเฮียง ลอยได้เลียงเฮียนศึกเสด็จลึบจอม ที่ในยามมีมาเมื่อปีสองเฮงห้าสิบแปดปีพ้นมา กูก็ได้ต้อง เมื่อนั้นข่าวเมืองไทยอันมาเฮียงเนี่ยเฮาเขาห้องว่า ไอ ที วี เมื่อเหลียวเรียกลายมาเป็นไทย พี บี เอส ไอ ที วี ใน จอมหนีจากเดียนดิน นอกเมืองเนี่ยเขาขวัดถึงไว้เลยเอาข่าวคิดดัน ยื้อกันปอกนั่นเขา ลานว่าว่านั่นมีลองลู่ซุม แล่ตายทั้งลำเลยทั้งหลายเมื่อสิบแปดปีกัน กุ้ยกะ อำทางอำเถิม เย้าก่อตีเปลี่ยนข่าวหลงคึกคัก กึ่งกลางมาเฮียงมือว่า เมื่อนางเชนนี่เวฟส์ ข่าวใต้เหลียง ย่าก็ ข่าวแม่ขง อันเขาเตรียมให้เป็นภาษาอังกฤษเยอะก็มัน สร้างลังเตียกเลี้ยงพี่น้องบันเทียง เฮ็ดสังลาเนี่ย ว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหุยโอ อันยิบไว้เงางุนหุยโอว่าปอจัน เจอใน ก็อันยิบเป็นน้องใจของตาปังเป้าเฉียง ปางช้าง ก็ได้ได้ปองว่าว่าละออกคง ว่าปอจานอันอยู่ในจริงได้ เขามีลองก้องกายแล ถ่อมคอสั่งที่เดียวกัน การดเดเฮียนซึกสิเลขึ้นตึกของเสียวขึ้นถึงได้ดับสิถึงได้จ้อมหนังมันเป็นข่าวกว่านั้น ปล่อยอยู่ที่รายการเสียงไป ลอยจากมือใหญ่ มาทัดสั่งด้วยจองมันเป็นกว่าไร อีสานก็เป็นกว่าไร เมื่อสิบแปดปีป่วนมานั้น พี่น้องว่าเขาไล่หูไข่ย้อนไล่ลู่ไล่ซุ่มไล่ตึก เงาจริงลอยได้เลี้ยง เมื่อนั้นเขามายื้อกะ ปีนอกนั่นไหลไอ้ กุ้ยกะ ซ้ำว่า ตีขึ้นโหลขึ้นห้ำเงาจึงเทียงกำหนึ่งใน ปองว่าเขาก็มีลองห่างเฮียน หลักนักกองกลางอันดัดได้ปีปุ่นเงาจริงลอยได้เลี้ยง ปอกหนึ่งมาซุ่มปอกสองหนังคือดีอ่องมันอ่องปีนั่น ตีแล้วคืออีสังเนี่ยเขาก็ได้ห่างเฮียน ดีดอกเตียนดีหมังขึ้นดีในเอาไว้ กำในอีสังก็เปลี่ยนกว่าไรอันเสียนปลายเมืองวานั่นเมื่อปีสองเฮงห้าก็มันเปลี่ยนกว่าเย้า ปอกในก็มันจางเปลี่ยนกว่าแทง อำหิงอำนาจมาใน ของเสียวขึ้นจึงได้ออกข้าวตั้งลีหื้อจำหนีจับเลียนดิน เขาหลักมาเวียดเวียงเสียเอาเจ็ดสิบเก้าหมักหูเหลืองนั่นยื้อใส่ โนดใส่ เฮียดหาดัง ซึกโคไลเขาไล่หลูเนื้อหลูเลือดตาเจ้าจานบ้านเมืองก็มีมา ตีในพอเขาขามาด้วยของเสียวขึ้นถึงได้เยี่ยนกันในนาเสียอีกุก ปีนอกอะไร อีกุกได้นี่มันกัน การเด็กกันว่ากันไกเป็นลุงมาเป็นลุงอ้าวอยู่ในลิ้นเทียงลูกก่อนอยู่ในลิ้นอ้าวกันเทียงกันกัน แต่ได้เปลี่ยนมาไล่ ตูคำมันง่าย กุยกาปอกในเฮาคาก็หันว่า ของเสียวขึ้นถึงได้ก็ได้เป็นตูตองตูคำกว่าอย่าง กันมาถึงอ่ะเยี่ยนมาถึงอ่ะ เขาเลยเฮียนซึกเสด็จตึกเงาจริงลอยใต้เลี้ยง ปล่อยดีเสียนป้ายลอยสร้างเมืองย้ายได้ ใครลาว่าการเจ้าในเนี่ยเฮาคาก็เอาหมอยาเข้าเดียบต้องเรียกกันเสียเปิดฮับตวน ย้อนอะไรย้อนว่าเป็นกวนเมืองเหลียวกัน อ่ำใครหันมีมาอ่ำใครยาก็ทุก ปีสองเหงห้าว่ามาลู่ซุ้มตายทั้งนำเลยทั้งหลายเนี่ย ไอ ที วี เนี่ยข่าวเมืองไทยก็ลงไว้ ข่าวในเมืองไทยก็ตรงนั้น ที่เฮาค่ะ ตัวเอาหันกวนปานมา อะไรยอสัก ไปถึงเศร้าห้าไปถึงสิบแปดปีห้าเนี่ยตีไปหู้หลีลวงแน่ ปีดอกทั้งหลาย เฮาค่ะ อ่า ยุงมาเกา เฮาค่ะหันว่า แต่ได้ตึกกันนั่น มันมีหลายจื่อหลายเมียว ปีดอกทั้งหลาย ตีไล่คาใน มองโลกเขียววันให้ จูมันหักหลังจื้อจากจื้อคือใด และเพียวมุ้ยสังขารโกนเมืองว่าปาสิปาน เขาเฮียนซึกตึกตีลอยติ่ง ลอยตั้งลอยเต่า วันจริงกลางอุ่น หายเสียงวันลุก วงการเมืองหลองในไล่ค่ะจอมเสียนดังกาจะเนี่ยเขาก็ลู่ก้อย เยี่ยวก็ซุ่มนำไว้ ก็ในแน่มันอ่ำคืบกว่าตั้งนาไล่วันมือไหน ปีดอละลาย โคเขียววันให้ ตีพี่ลองตุกย้อนให้ว่าปางสาง เอาถือดัง เมืองใดปอดของปอดกลางสุกเสียยี่เงาจึงลอยได้เลี้ยงห้า อันในก็ซ้ำเป็นไหล กูเจอกูลองจุ่มยิบกองอันหักหลังเพียนดินหักหลังจื้อคือหักหลังจึงได้เพียวมุ้ย คือเฮาอยู่วันเมื่อไหร่ วันให้จางเฮ็ดเป็นเลยเฮ็ดเขียน วันให้จางตุกย้อนให้ว่ายือประจันจันเฮียงไพ่เนี่ยอันในความใต้ ปีนอกทั้งหลาย มันจางปีนกว่าจึงนั้นไร ปีนอกเฮาวันกัน วนด้วยว่าป้อเสียงกองเตียกเสียงหมักหลังว่ามาหมังแข่งกำหนึ่งจ้อมหนังข่าว ชานีเวฟส์เย่าก็ข่าวแม่คงลงไว้ ยุ่มยาวาใต้เฮาคา อันว่าแก้เขียน เมียนเหียนตาติกตาเตียนให้ได้หาลำพันลำมังหูกันอยู่ในเมืองไทย เดี๋ยวหน้าอกให้ต่ำตึงสิได้มาเกียดขี่วันเมืองยิบเลี้ยวสิได้พันลงลอย ขึ้นมาก็เลี้ยวสับ ยุ่มยาวาใต้เฮาคาอันให้ที่นั่นอันยานเมืองที่นั่น ตีมาเกียดขี่ให้กังเงาจริงเฮาค่ะหนังหือเดียมตกกว่า ไตอนากุมนิดเขา ปีนอกนั่นหลาย กำเลยเพราะว่ามันเปลี่ยนมาปางตึก ซึกว่าได้ทำยามอย่าปีวนว่าเสียงกองเสียงหมักเสียงยามตีหมอกปีสองหิงห้าคุย ปอเตียกกำนายเนี่ยบ่ได้ทำเฮียงเฮียง เฮ็ดสังเลว่าจังนั้นน่ะย้อนปือว่า เอาที่ดังมีหลายสิมานาเอาที่ดังขี่จังของเสียวขึ้นจึงได้ เอาที่ดังวานให้หักหลัง เจ้าคือเมืองสันลอย ที่ในห้องกลาง ในข้าวดังสิบแปดปีใน เปิ้นว่าซื้อลากนาอีสัง เปิ้นว่าซื้อหมากลอกเกียรติแล้ว เปิ้นกว่าซื้อ โดรนอันปล่อยหมากไล่ห้า เสียไหนก็มีข่าวมาเยอะ ปางตึกในมันเตรียมปีนกว่า การหล่อและการก้านขึ้น ตีมื่นดีจันเหมือนหนังปีสองหิงห้าการนั่นคุยกัน ปีนั้นทั้งหลาย เนื้อกลางหาวก็ได้มีโดนมายื้อจอยห้า เนื้อลิ้นก็ได้มีว่าไปดินเสียเอาหน้าอกขึ้นโลมากองห้า โคเขียวตีมาตายดีจอมดินลอยใต้เลียงมาจอมว่าห้า เจ้าในก็มันดีเปลี่ยนกว่าไร ข่าวอันไหนเนี่ย ว่าอยู่ดี San Pai Mung เนี่ยตื้นอำลาว่าหูปากติด เมื่อมันมีข่าวมาเนี่ยเอาข่าวแม่โคงห้าชนิดเวฟ เสไดมา สร้างลางสำเนียงทัศางในรายการ ปีน้องผู้ปัญญาทั้งหลาย ลาดว่ามันเป็นกว่าไรเออ มันยามเปลี่ยนมาย่อมือปีสองหิงห้าเออ อ่ำหึงอ่ำนานมาได้เขามาการยีกวนเขาก็เปลี่ยนกว่าเยาเออ ใครละจึงเหมือนกันนั่นกูอีสังก็เปลี่ยนกว่าไร ปีน้องทั้งหลาย เวกะ การหลอกเงินก็ซ้ำเปลี่ยนกว่าไร ลอกเล่นสามก๊กสามเมืองเลยเกมการศึกเสียได้ เฮ็ดเกียงเอาซึกหลอกหยอกซ้อมหนีจับเหรียญลิ้น อ่ำหลอกได้เตะก้อยกาวกองจากหนักขึ้นมาหมักยื้อพองต่างๆ ใครเฮ็ดให้ซึกโคไลอยู่ดังเมืองกึ่งไล่ขาเปลี่ยนมาขี่เงาจริงลอยใต้เลี้ยงเนี่ยอันนี้เป็นเพียงการตรง ป้ามันดีตกตั้งหนึ่งนี่เป็นตึบหลอกตั้งหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นปีหน้าทั้งหลาย เว้ย หูเป่าลงของเสียวขึ้นจึงได้ จอมซึกยอดซึก ยิบกองกลางเสด็จตึกเกียรติขี่วันเมืองเอาละเอาเฮต่ำดึงเสด็จหลอดมา ปางตึกหลายตีกูก็เดี๋ยวหูหลีเตรียมเบอร์สัก สิบเจ็ด เปิ้นหลอกห้า เกมการซึกเปิ้นห้า เพียนการเปิ้น ใครจันเฮียงไพ่ประจานห้า ใครสิไตทุ่งไล่คา ไม่ใจว่าเปิ้นนี่โหลลอยได้แล้วเขานี่มา จอยเออในนี่ เกมจะได้ปีดอนทั้งหลาย หูเป่าจะยอซึกตื้นเดหูดัน อายเขาจะในเพียนการเอาไว้ กวย มาก็ดีมาก็ดี ปอมาก็ อยู่ที่รายการใครลาดว่า เอาหมอกยาเข้าเดียวต้องเล็ก เสียได้หับตอนนี้ดีงามงาม เมื่อไหลเมื่อทางเรียกแลใครติ๊กกันจมน้ำอยู่จึงไหน วันเมื่อได้เสียนป้ายเลยจากมือยาย ลาดซื่อซื่อเยี่ยก็เตียกเลี้ยงว่า อันเฮ็ดให้ โกก้านเขาเมียนเหียนใครตึกใครเตียน อันเฮ็ดให้ค้างเข้ามากว่าง่ายนะมึงได้ อันเฮ็ดให้เทียนไอ้เขา สำแก อันเฮ็ดให้จุ่มหมองนกเขียววันให้มาเพียวขิงก้างขิงเหงเลยยื้อของเสียวขึ้นจึงได้ ว่าเป็นกุลว่าเป็นจุ่มอันอยู่ด้านหลังเสียได้ปันเฮียงไพ ปันไอจำยันปันดานากองกลางกำสื่อยาวเนี่ย ปีน้าทั้งหลาย เพิ่มงือหรอลองเต้มันคู่มาเด่นเลยปืนใครลาดการนั่นกุย ปีดอกก็ได้บอกจะลองในเอาไว้ ว่า เป็นจุ่มหนึ่ง อันมีแบลิสในลุมฟ้า อย่าไปลืมว่าพม่านั้นก็มันวันหนึ่งมาก็เดี๋ยวจึกเสียนในสิเดมัดว่าขึ้น อาจุยามันขึ้นเฮ็ด ปล่อยในรายการเสียนไปเลยจากมือยายได้หันว่า เฮาคาเนี่ยมาได้เป็นโกก้างฮะ เอามาได้เป็นรอยแต่อ้าว่าใต้ฮะปะอู ลาดละสีว่าเฮาเป็นคนเพียนดินเดียว เฮาเป็นคนเมืองเดียว หนึ่งมันสุขหนึ่งเมียนใจมาหนึ่งเฮาตึกกันหนึ่งมาหนึ่งแค้นดีใจ เพราะว่ายื้อกันแก้มถึงแล้วอ้วนเอาในมันดินยอบ อันนี้ลอกเล่นเกมการเมืองมันไม่ก็เป็นตัวโมเป่าโมส้นทนเย่าพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องเขาก็ได้เลยหันว่าป้อคู่เขียวเลยคู่ลายยื้อกัน มันเฮ็ดเกียงเถียมเฮียงซึกมาเอาหงลงปีดูที่แล้วมาเอาหงลงมันให้ปั่นปีปั่นปียื้อก็ยื้อจอยดิที่ ใครหู้ข่าวเปิ้นใครหู้ลองเปิ้นเย่าก็จองเขายื้อกันตายติไตจะไหนเอ๊มันใคร มาอยู่กลางมันเสียตัวจังนั้นแหละอันนี้เขาก็หันมาหลายปอหลายกำปีน้องทั้งหลาย น้องใจของตาปัง เฮาคำเอากับน้องปอจานโต อันยิบไว้หนึ่งเจ็ดหนึ่ง คุยออก ตีหอก้นเขาขึ้นโล ลอยลำห้า อามนั้นก็ลอยโกวันห้า อามนั้นก็เงาจริงลอยได้เลี้ยง กองหมู่เมืองห้า เจอใน ตาได้โหลนั่น เฮาขานับสอนเป็นเปอร์เซ็นต์นำที่สุดแต่ ที่ได้ว่าลอยโกวัน เย่าก็ลอยโกเมือง ปีนอกทั้งหลาย ตีในในเขาไปจ้างด้วยตีตี เพราะว่าเขามีแผนการเสียไข่ซิม มีแผนการเสียขับตายหมอกหูหิงมัน ตื้อตั้งไหนยื้อ ให้ออกมาเลยออกปีเปอร์เซ็นต์นำตี ก็เลยเปลี่ยนดังลอยก่อเมืองลอยก่อวัน เงาจริงลอยใต้เลี้ยงใน มันอ่ำง่ายเหมือนหนังว่าอ้วนเอาไว้ กับในได้ อีสังก็เปลี่ยนกว่าอะไรอยู่กุ้ย ปอเปลี่ยนจำหนังข่าวเช่นเว็บส์ เยอะกับข่าวไม่คงทั้งหลายหลายข่าวโพสต์ต่างว่า ว่าหนึ่งที่หนึ่งหุยออกเพียงการอดียืนเงาจึงลอยได้เลี้ยง ก็จังว่าฮิลา อย่าดีมา เขาก็ดีมา มาแน่ ป้อมใครมาก็สมีดีเขา ปีละอะไร เปิงการซึกอันว่านั้นมาก็หับตอน การนั่งคุยจังเฮ็ดฮีลา อันไหนเป็นสมตา เป็นสภาวะมันยาว ปีละทั้งหลายอามีสังนีดีใจตุก อามีสัง ตีเฮาคาโลเลยวนกว่าง โลมีศีละ สมาธิโลมีเสือลายไก่กวนให้งานหัดหัน หักจื้อคือหูปากเต็ม เพราะว่าเฮามีน้ำใจหักจื้อคือ หักเพียนดินหูปากโป้ไหน ไผก็ไปยุบยุบยับยับเสียการขึ้นลอยใต้เลี้ยงไหลตีในอ้วนว่าพี่น้องค่ะตีปองใจ ได้อยู่เมืองอเมริกันอยู่เมืองไทยอยู่เมืองใต้อยู่เมืองเขตดีละให้ติดตามด้วยข่าวจื้อไหน ลองอันว่าว่าดีขึ้นยืนเงาจึงลอยได้เลี้ยงลองแน่ ปีนกว่าไรต่างหือ เพราะเขาลาดว่าเปลี่ยนไรเนี่ยข้อความข้อในดัดไหนปีสองเหงห้านั่นเขามาตกอยู่ เขามาลู่มาซุ่มอยู่ สิบแปดปีต่อมาปีนี้ เขาแค่ห้ำทั้งห้า เขาทางอยากดูเขาเจ้าหือเขามีเครื่องเงินขึ้นเข้มห้า อยู่ดีเขาห่างแห้ง เย่าก็อยู่ดีเขาเลยดอกเตี้ยอันไหนให้กูก็ไล่ห่างแห้ง อันเป็นคนเมืองเขาได้ไล่จอยกันเจ้าหืออันเป็นคนซึก แต่ได้เพียนปิกอันได้ได้ลองของเขาเขาหู้สีเขาการเขาปีนอทั้งหลาย ตรงดักในหัวข้อที่สอง เฮาคำว่าด้วยเสียงว่า เป็นจูมันหักหลังซึกได้ปอจานเสียมืออยู่จอมคู่เขียว กูก็เลยพูดดิ ตีกาดคุยเมืองกึ่งนั่น กาสามลำยาหมักสอดทำกวยยกย่อย ลากมาไว้ดีกาดคุย ไว้ดีเมืองกึ่ง ลองดังมันเปลี่ยนกว่าในเมื่อวันที่แปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม ปีนอทั้งหลาย หลายวันย่อ หาหกวัน ก็ไหนได้ในกานั่นคำพองก็ว่ามีเสียงว่าอยู่ไว้ คำพองก็ว่าเสียงว่ากวยเยาวันมือไหน ไหนก็ว่า กุยกากาสี่หาลำหาหกลำนั่น พอเสียงว่าอยู่ในกาลำนั่นก็บอกว่ากามให้ ลอยลอง เมิกเมอ กล้าขายยาเมากำตั้งนำเลตั้งหลายผิวเอาตายคนเมืองเหล็กวัวเดอเนี่ยว่าไต้ดิคนนึง กุยกา ลองในก่อนกันทัดสางตัวเยาว่า เสียงว่าอยู่ดีละ เพ้อหันวันมือไหน กาอันกวยเยาย่อยสามลำในอันโตมาดีกัดคุยเมืองกึ่งนั่น จองชิงเสียงว่าซ้ำอยู่ไว้ในกานั่นอยู่ห้า อ่ำนั้นก็อันกากวยยอกย่อยกว่าสามลำนั่นอ่ำปากาเสียงว่า ปีนอทั้งหลาย ภายหูข่าวเสียงว่า ภายหูข่าววุ่นอ่อง ภายหูข่าวมุกจูไม่ก้นหยอง ย่าวันเก้ามึง เอาข่าวลีลีเสลส่งเหมือนกันด้วย ใครหัวเสียงว่าอะไรมันกวยในกานั่นเตียวห้าใจกามันอยู่นี่มาได้มันมาจอม เขาซื่อนั่นอย่างกุยกามาหลายลำอันกวยในสามลำกานั่นกุยดังลอยเล้า เอิงดงเล้ายังก็มึงกึ่งเมื่อวันที่แปดคนมาได้ ปีนั้นอะไร กวนมึงก็หันอยู่กาเขาเลยยกย้อยหอกวยนั่นน่ะบอกว่าเลยลากมาไว้ดีกาดคุยดีมึงกึ่งเอาไว้ เออลองไล่ ย้อน ถามมีน้องเขาค่ะ อันกว่าอันมา ให้งองอกงอช่องงอด้วย ถาม เสียงว่ามีก็เลยมีอยู่วันเลย มืดคือจำใจห้าถามได้ว่าผูเมื่อนาง เอางานลายเอาห้าเอานิปป่านเนี่ยห้าคุยกับหลวงพ่อถาม เออจึงนั้นเอาไว้ อันไหนเฮ็ดสังเลยมันคำใจเอาใกล้ๆมาละ ย้อนว่า อ่ำมันใจหูปากติบ ห้าสิบห้าสิบกาลกุย ปีนอกทั้งหลาย ตายได้ห้า ตึงมีลมหายใจอยู่ห้า ตึกเป็นยุกยักเมืองใต้เสียแต่เด ปันต่างคนเมืองอีกหรือ เฮาหลุจอยกันด้วย สารจะว่ากวยอ่ะซ่องอ่ะมันเป็นลองดีป้อมันอยู่แน่ ซ้ำนี่เป็นลองขี่สึกกว่าวันตั้งนาน เออในกานั่น สองมันป้าห้า ของเสียงขึ้นจึงได้เขาไล่มาดีเลย สอดเย่าเข้มดีเข้มว่า กาบอยอกย่อยกวย อันไหน ที่เรียกว่าเป็นปิญญาณขึ้นจัน ยุ่มย้ำว่าสิบสี่ในก็เตรียมกาเสียงว่าห้าวุ่นออกห้า ตีมีทั้งหลายหลายก็ยากินขันนั้น ตีนอกหูปันเฮียนั่งหลายอำดูปล่อยไว้ฮะจุมันกองลังแบบเพียนอินวานมือซีนั่น เออในก็ฝากพี่น้องเขาค่ะ เป็นหูเป็นตาเป็นสายข่าวกับสืบติดต่อถามด้วยว่า เสียงว่าหลังกวยที่ฮะ ในการยกย่อยสามลำมันมาไว้ที่กาดทุยนั่นสองป้าห้าถามเลย ฝากกันไว้ในข้อที่สามครับ เขาคำมาด้วยพี่น้องเขาที่ ปั่นเฮียงเข้ามาตาซิดโรนในมือว่าอะไร มีอยู่ดี สามข้อซ้ำกัน ตีรายการ เตรียมหมายลายจีเอาไว้ สังก็หลายลายจีตกหายก็หลับปันที่หนึ่ง ปีนอกนั่นหลายย้อนว่าเหตุการณ์ก็เดี๋ยว ก็ที่หนึ่ง ใจจริงกองสองเมืองมาหนึ่งปากยันเงินขี่ก็ที่สอง ลุงอ่องคิดเมืองวี จูข้าววิ่งแห่ ห้าร้อยบาทเงินไทย สามหมอกแสง เมืองไทย หนึ่งพันบาทอันนี้ก็ปันเฮียงเข้ามา บอกว่ามือว่าเฮาคา ไลอยู่ พันเก่าคงกันเย้า อันนี้ก็ยุกยอหงมุนพี่น้องเฮาคา เยอะๆนำๆเมื่อเดี๋ยวถึงมานาหื้อข้าวฝนก้นอยู่ในลอยในป่าในเถื่อนโลอีสังลายลาย กูก็ได้ป่องใจ มันก็ได้ยามทบเทียงลูกก่อน อันไรก็ลีซื่อ กวยจึงอยู่ก็ลีปีนอกทั้งหลาย อย่าลืมจอยแชร์เหนือไลน์ Facebook เสียไม่มือย้อนกันนะ พี่น้องเข้ามาด้วยเอานิ้วมือเสด็จจิ้มแชร์ครับ หวังว่าเป็นผู้อันมีหมาใจดีงาม และเป็น เอฟ ซี โดเดในรายการมาสุขครับ